ในตอนนี้หวานใจของคุณ เขากำลังรู้สึกอย่างไรกับคุณบ้างนะคะ ไม่ว่าเขาคนนั้นจะเป็นคนที่คุณกำลังเปิดใจในการคบหาพูดคุย หรือจะเป็นคนที่คุณแอบชอบ หรือจะเป็นสามีภรรยาเป็นแฟนกันไปแล้ว ในตอนนี้คนรักของคุณกำลังรู้สึกอย่างไรกับคุณบ้าง เขารู้สึก happy รู้สึกสบายใจกับการมีคุณไหม ในตอนนี้เขาได้มีความรู้สึกที่รักคุณแน่นแฟ้นมากขึ้นหรือยัง วันนี้เราจะให้ไพ่น้องแมวแมวมาเล่าเรื่องราวกันค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องของเราด้วยนะคะสำหรับท่านใดก็ตามที่เข้ามาเป็นครั้งแรก ฝากกดติดตามกดถูกใจกดบันทึกคลิปนี้เป็นรายการโปรดด้วยค่ะ เรามาดูกันนะคะ ใครบางคนที่คุณกำลังมีใจให้ ใครบางคนที่คุณรู้ดวงอาจจะกำลัง in relationship อยู่ จริงๆ แล้วเขาคิดและเขารู้สึกอย่างไรกับคุณกันบ้าง เขารู้สึก happy ไหมสบายใจไหมกับการมีคุณเข้ามาอยู่ในชีวิตของเขานะคะ คลิปนี้เป็นพลังงานแบบรวมแล้วนะอาจจะเป็น energy ที่ตรง หรือไม่ตรงเลย ขอให้คุณลูกดวงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ มาดูกันนะคะ ในใจของเขากำลังคิดและกำลังรู้สึกยังไงเกี่ยวกับเรื่องของคุณมาอัปเดตหัวใจกัน King of Wands นะคะ ได้ energy ของ Seven of the Pentacles แล้วก็ Three of the Pentacles แม่หมอรู้สึกว่าเขา รู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันเริ่มมีความมั่นคงในอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ คุณกับคนคนนี้เนี่ยอาจจะได้เริ่มต้นเจอกันคุยกัน รู้จักกันจากงานหน้าที่การงาน เป้าหมายอะไรบางอย่างในชีวิตที่นำพาให้คุณกับเขาได้มีโอกาสมาใกล้ชิดมาพบมาเจอมาพูดคุย หรือมาสื่อสารใดๆ แม่หมอรู้สึกว่าเขาเต็มไปด้วย passion ของอะไรบางอย่างที่รู้สึกว่าความรักความสัมพันธ์ของเรากับเขาเนี่ยมันอาจจะค่อยๆ ก่อตัวเป็นความมั่นคงอย่างช้าๆ สังเกตจากพลังงานของ7เหรียญนะคะ แม่หมอจริงๆจะบอกว่าคนคนนี้เขาไม่ค่อยได้สนใจอะไรเกี่ยวกับเรื่องราวของความรักเท่าไหร่นะ ออกจะเป็นคนที่ค่อนข้างเฉยๆ แล้วก็เป็นคนที่คิดเกี่ยวกับเรื่องราวของความมั่นคง คิดเกี่ยวกับเรื่องราวของการทำงาน การหาเงิน อะไรแบบนี้ซะมากกว่า แต่พอมีคุณเข้ามาแล้วอ่ะ มันทำให้เขารู้สึกถึงความกลมกลืนในอะไรบางสิ่งนะคะ คุณลูกดวงอาจจะเป็นคนหนึ่งที่เริ่มต้นจากการคุยแบบเป็นเพื่อนพี่น้องมาก่อน ความสัมพันธ์มันก็เลยเริ่มต้นจากอะไรบางอย่างที่มันดูสบายๆนะคะ คุยกันไปก่อนอะไรเงี้ย แล้วมันก็มีการพัฒนาอะไรบางอย่าง จึงทำให้ความสัมพันธ์นี้นะคะ มันแลดูแบบเหมือนมีการเติบโตอ่ะ มันค่อยๆเติบโตอย่างช้าๆ แล้วก็แลดูเขากล้าที่จะลงทุนหรือ เขากล้าที่จะทำอะไรบางอย่างกับคุณลูกดวงมากขึ้นกว่าเดิมด้วยนะ จากพลังงานตรงนี้นะคะ Three of the Pentacles นะคะ เป็นการบ่งบอกว่าคนคนนี้เนี่ยเขาแบบเหมือนเริ่มต้นที่จะเปิดใจให้กับคุณบ้างแล้ว แต่ว่ามันอาจจะเริ่มต้นจากการเป็นกัลยาณมิตร การเป็นเพื่อนนะคะ แต่ว่าแลดูตัวของเขามีความรู้สึกจริงจังกับคุณมากขึ้นนะคะ Three of the Pentacles บางท่านที่มาดูคลิปนี้ แม่หมอรู้สึกว่าคุณอาจจะเคย เหมือนไปเจอเพื่อนเขาบ้างแล้ว หรือเราทั้งคู่ต่างฝ่ายต่างได้เจอคนรอบข้างของกันและกันไปบ้างแล้วนะคะ ดังนั้นจากพลังงานนี้ก็เลยมองว่าเป็น energy ที่มันไปต่อได้อะมันเป็นความสุขได้ มันสามารถพัฒนาได้ มันเป็น energy ที่เป็นความสบายใจได้นั่นเองนะคะ แล้วอะไรต่ออีกเอ่ย Eight of Wands นะสำหรับเขาความรักมันก่อตัวในใจไปแล้วค่ะ เขาเริ่มต้นก่อตัวเป็นเรื่องราวของความรักเป็นความสัมพันธ์ในใจไปแล้ว แม่หมอไม่รู้ว่าทางกายภาพที่คุณเจอกันอยู่นะคะ เขาได้พูดบอกชอบขอคบ หรืออยากพัฒนาอะไรบางอย่างกับคุณหรือยัง แต่บอกได้เลยว่าในใจเขามันคิดเริ่มต้นเกี่ยวกับการมีคุณไปแล้วนะคะ ดังนั้นจาก energy นี้พลังงานนี้ความสัมพันธ์นี้จึงมองว่าสำหรับในสายตาของเขา ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา มันมีการฉุกคิด มันมีการเริ่มต้น มันมีการพัฒนาไปบ้างแล้วนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าในใจของเขาเขามองว่าเขาแบบค่อยๆกลมกลืนที่จะอยากพัฒนาไปมากกว่านี้กับคุณ หรือค่อยๆอยากต่อยอดในอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ คนคนนี้เป็นคนบ้างานนะคะ บอกกันเลย คุณกำลังคบอยู่กับใครบางคน ซึ่งเขาเป็นคนทะเยอทะยาน เขาเป็นคนมีเป้าหมายมี passion ในการเรื่องราวของการใช้ชีวิต แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะต้องไตร่ตรองด้วยอ่ะ เหมือนเป็นคนคิดช้า เป็นคนที่รักใครรักยาก แต่ถ้ารักแล้วก็คือรักจริงๆ แล้วก็จะเป็นคนที่มีความรับผิดชอบด้วย ถ้าคุณได้เข้าไปอยู่เป็นคนสำคัญในชีวิตของเขาคุณจะเห็นได้เลยว่า จะเป็นการกินการอยู่การใช้ชีวิตอะไรแบบเนี้ยคือเขาอะจะ protect เขาจะดูแลเขาจะเอาใจใส่คุณเป็นอย่างดีนะคะอ่ะทีนี้มาดูกัน เขากำลังเริ่มต้นจริงจังกับคุณไปแล้วนะ เขาอยากทำอะไรกับคุณลูกดวงอีกหลังจากนี้ค่ะ เขาอยากทำอะไรกับความสัมพันธ์นี้บ้าง The Chariot ว้าว อยากพาไปเที่ยว อยากให้มันมีการเดินทางอะไรบางอย่าง อยากให้มันมีความก้าวหน้านะคะ เกิดขึ้นใดๆในความสัมพันธ์นี้ สังเกตจากน้องแมวตัวนี้นะคะ มีล้อด้วยเห็นไหม มันพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องราวของการเดินทางการก้าวต่อไปข้างหน้านะคะ การทำอะไรบางอย่างที่ together อะรู้สึกแบบนั้น คุณกับเขา เขามีความตั้งใจอยากจะพาคุณ ไปเที่ยวไปพักผ่อนไปผ่อนคลายหรือเขาอาจจะตั้งใจอยากจะเดินทางมาหาคุณอะไรแบบนี้นะคะ เดี๋ยวหลังจากนี้ไปเนี่ยคนที่มาเจอคลิปนี้ คุณกับหวานใจของคุณหนึ่งอาจจะมีการคุยกันว่าเดทครั้งต่อไปของเราเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะ จะเป็นฝ่ายเขามาหาเราหรือเราไปหาเขา หรือเราจะมีการเดินทางไกลไปแบบแคมปิ้งต่างจังหวัดด้วยกันดีไหม หรือว่าเราอาจจะอยากไปแบบสถานที่ใหม่ๆ หรืออะไรหรือไม่ แม่หมอว่าเดี๋ยวมันจะเกิดขึ้น Eight of Swords นะคะ มองว่ามันจะมีการตัดสินใจอะไรบางอย่างร่วมกันเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ในอนาคต เช่น อะไรบางอย่างที่คลุมเครืออยู่ในความสัมพันธ์ รักแต่ไม่บอกรัก รู้สึกคิดถึงแต่ไม่คิดถึง เดี๋ยวคุณจะเห็นถึงความชัดเจนอะไรบางอย่าง การกล้าทำการกล้าตัดสินใจอะไรบางอย่างออกมาจากคนคนนี้เองนะคะ อันนี้มองว่าเป็นไปได้ ดังนั้นจาก energy นี้นะคะ จึงมองว่าเส้นทางความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนคนนี้ แม่หมอมองว่าเขาจะทำอะไรบางอย่างให้มันชัดเจน มากขึ้นกว่าเดิมนะ อะไรบางอย่างที่คุณอาจจะสงสัยหรือไม่เข้าใจ จะได้เห็นถึงความเคลียร์ จะได้เห็นว่าเขากล้าตัดอะไรบางสิ่งบางอย่างเพื่อคุณด้วยนะ อย่างเช่นสมมติว่าที่ผ่านมา เขาจะไปไหนทำอะไรไม่ค่อยบอกคุณ แต่ว่าหลังจากนี้ไปมันอาจจะมีการทำอะไรบางอย่างที่เห็นเป็นรูปธรรมของความชัดเจน เกิดขึ้นจากตัวตนของเขานะคะ อันนี้มองว่าเป็นไปได้สูงมากๆเลย Justice นะคะ แล้วก็ ได้ Energy ของ Two of Cups นะคะอุ๊ยมีอีกใบหนึ่งซ้อนด้วยนะคะ แล้วก็ Page of Wands นะ ถามว่าเขากำลังวางแผนจะทำอะไรกับคุณ แม่หมอว่าเขาวางแผนที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์ที่มันเป็นรูปเป็นร่างจริงจัง บางท่านเนี่ยนอกจากคุยกันแล้วนะคะ นอกจากเหมือนเริ่มต้นในการเปิดใจแล้ว มันอาจจะมีการทำอะไรบางอย่างที่เป็นการสานความสัมพันธ์อย่างแท้จริงนะ แม่หมอรู้สึกว่าคุณกำลังจะเปลี่ยนจากการเป็นคนคุยไปสู่การเป็นคนรักก็ได้อะเพราะ Two of Cups มันแปลว่าเขามีแค่คุณ ดังนั้นถ้าถามว่าเขากำลังตั้งใจจะทำอะไรต่อจากนี้ไป เขาได้ตัดสินใจทำอะไรบางอย่างเพื่อให้ความสัมพันธ์นี้มันเคลียร์มากขึ้น มีความสุขมากขึ้น เดินหน้าต่อไปด้วยกันได้มากขึ้น แล้วก็อาจจะเป็นโมเมนต์ดีๆอะไรบางอย่างที่ความสัมพันธ์นี้จะได้ไปต่อนะคะ ดังนั้นถ้าคุณถามว่าความรักความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงนะ มันจะเกิดอะไรขึ้นในตอนนี้เขารู้สึกยังไง แม่หมอรู้สึกว่าเขาเริ่มรู้สึกจริงจังกับคุณมากขึ้นกว่าที่คุณคิด แล้วก็เขามีการคิดจะเคลียร์ตัวเองทำอะไรบางอย่างเพื่อให้คุณเหมือนอยู่ในความสัมพันธ์นี้ไปด้วยกันกับเขา และเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าเขามองแค่คุณคนเดียวนะคะ ดังนั้นจาก energy อะไรบางอย่างที่แม่หมอไม่มั่นใจว่าคุณกำลังเจออะไรอยู่นะ คนคนนี้จะทำให้ความรักครั้งนี้มันดีขึ้นนะคะ บางท่านเนี่ยที่คุณกับคนรักอาจจะอยู่ไกลกัน เขาอาจจะย่อโลกของเขาลงมาเพื่อมาอยู่ใกล้ชิดคุณมากขึ้นกว่าเดิม เรากับเขาอาจจะมีทริปในการท่องเที่ยว หรือในการไปไหนต่อไหนด้วยกันมากขึ้นนะ บางท่านจะมีโมเมนต์ได้อยู่ด้วยกัน2ต่อ2 และคุณจะเห็นได้เลยว่าเขาแคร์คุณมากขึ้นกว่าเดิมค่ะ นี่คือพลังงานสำหรับวันนี้ ถ้าคุณลูกดวงมองว่า energy นี้เป็นของคุณ การที่คุณเปิดมาเจอคลิปนี้ นี่อาจจะไม่ใช่เรื่องบังเอิญ มันค่อนข้างตรงกับสถานการณ์อะไรบางอย่างของใจ ที่คุณลูกดวงกำลังเจออยู่ ก็สามารถพิมพ์คำว่าน้อมรับคำทำนายมารับพลังงานไปได้เลยค่ะ หรือสำหรับบางท่านนะคะ อยากอัปเดตจังเลยแบบในตอนนี้เขารู้สึกยังไง ชอบเราบ้างไหม มีใจเราให้เราบ้างไหม หรือเขาแค่มีเน็ตเฉยๆ หรือเขามาให้ความหวัง ความสัมพันธ์นี้เราควรวางตัวยังไง เราจะลุกหรือเราจะรับดีนะคะ แล้วมันจะมีโอกาสที่จะก้าวหน้าไหม ก็สามารถสอบถามรายละเอียดในการดูดวงเพิ่มเติมตามหน้าจอมาได้เลยนะคะสำหรับแบบพิมพ์คุณลูกดวงจะได้รับคำทำนายใน 24 ชั่วโมงเนาะ สามารถส่งรูปคนรักหรือหวานใจของคุณมาประกอบในการเปิดไพ่ได้ ก็จะดีมากเลยนะคะ บางท่านไม่ส่งข้อมูลอะไรให้เลยมัน มันแบบบางทีคุณลูกดวงคุยอยู่10คนอย่างเงี้ยแล้วคุณถามถึงใครล่ะอันเนี้ยพลังงานของไพ่มันก็จะคลาดเคลื่อนได้นะคะดังนั้นเนี่ยอย่างน้อยส่งรูปหรือขอชื่อเล่นวันเดือนปีเกิดอะไรเงี้ยแม่หมอว่ามัน make sure มากกว่านะคะรวมไปถึงสามารถพิมพ์เล่าสถานการณ์คร่าวๆมาได้ความสัมพันธ์ในตอนนี้มันเป็นยังไงคุยกันมานานแล้วหรือยังนะคะหรืออยากให้แม่หมอเจาะลึกในเรื่องไหนถ้าทำได้เดี๋ยวจะทำให้สำหรับแบบโทรแนะนำให้จองล่วงหน้า1วันขึ้นไปนะคะยังไงวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมารับชมค่ะ